สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำในส่วนของวิธีการผูกพร้อมเพย์ผ่านกสิกรไทยนะครับโอเคก็เข้าไปส่วน K Plus นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็จะได้เข้าในส่วนของแอป เข้ามาเสร็จเรียบร้อยก็กดต่อเนื่องนะครับ กดต่อไปนะแล้วก็กดในส่วนของธุรกรรมนะครับ เข้ามาปุ๊บ กดผมก็สแกนลายนิ้วมือไป ในส่วนของตัวนี้ก็กด ในส่วนของบริการอื่นๆนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีให้พร้อมเพย์นะครับเนี่ยก็กดไป พร้อมเพย์แล้วก็สมัครครับ นี่ มันก็จะมีให้ทั้งเบอร์แล้วก็บัตรประชาชนนะ ผมก็เบอร์ผมลงไปเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ยังไม่ลงทะเบียนพร้อมเพย์นะผมก็ลงทะเบียนไปปุ๊บ คลิกลงทะเบียนไปอันนี้ เราจะผูกกับ Gmail ไหมอะไรประมาณนี้หรือว่าไม่ต้องการครับ ผมก็กดไม่ต้องการนะ ก็เข้าแต่เบอร์มือถือก็พอ กดไปปุ๊บ ผมก็ใส่รหัสไป อันนี้ก็ลงทะเบียนเบอร์มือถือนะครับ เพื่อรับโอนแทนหมายเลขนะครับ ของบัญชีเรานะ กดไปกดตกลงไปปุ๊บ นี่ครับอันนี้ก็ ผูกเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีชื่อแล้วก็ อันนี้ของเรานะ ถ้าอย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถ้าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยสวัสดีครับ